วาสนารักคำสาปโลหิต บทที่ 4 ฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นครองบัลลังก์ได้ปีเดียว ราชสำนักก็ไม่สงบ แบ่งพรรคแบ่งพวกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายอัครเสนาบดี ที่มีอัครเสนาบดีเป็นผู้นำ มีขุนนางเก่าแก่ และขุนนางชั้นผู้ใหญ่เป็นกำลังหลัก อีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายผู้มาใหม่ ที่มีใต้เท้ามู่เป็นหัวหอก กำลังหลักคือขุนนางรุ่นเยาว์ พรรคฝ่ายปู่ของเขาติดตามฮ่องเต้องค์ก่อนยึดอำนาจ สนิทสนมแน่นแฟ้นกับพรรคอัครเสนาบดี พอมาถึงยุคของเขา แม้เขาและบิดาจะไม่ได้แสดงตัวชัดเจนว่าฝักใฝ่ฝ่ายไหน แต่บิดาของเขาก็ไม่ลงรอยกับใต้เท้ามู่ เขาย่อมไม่มีทางไปสู่ขอบุตรสาวสกุลมู่ ทว่าคิดไม่ถึงเลยว่าใต้เท้ามู่จะหน้าด้านไปทูลขอพระราชทานงานแต่งจากฝ่าบาท ทำให้เขาจำต้องแต่งมู่ฮ่วนชิงเป็นภรรยา เขาเมินภรรยาที่เพิ่งแต่ง ตอนที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องยกน้ำชาคารวะ เขาก็ไม่ไป เพื่อแสดงให้เห็นว่าเจิ้นหยวนโหอย่างเขาไม่ถูกใจบุตรสาวของสกุลมู่ แต่งนางเข้ามาในบ้านก็ไม่ได้แสดงว่าจวนโหจะเอนเอียงไปทางพรรคผู้มาใหม่ เขาฟู่เยี่ยนหลินไม่ใช่คนที่ใครจะมาจูงจมูกได้ง่ายๆ เขาตั้งใจจะเหินห่างมู่ฮ่วนชิง แต่กลับรู้สึกได้ว่านางก็ไม่อยากจะเข้าใกล้เขามากเกินไป ตอนที่ทั้งสองสบตากัน นางก็ไม่ได้มีความเขินอายอย่างที่สตรีควรจะมี ทว่ากลับมองเขาอย่างสงบนิ่ง แต่เขาไม่เชื่อนาง มู่ชางอิงเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบาย ไม่เคยทำเรื่องที่ไม่มีผลประโยชน์ ฉะนั้นการที่บุตรสาวสกุลมู่แต่งเข้าจวนโหต้องไม่ใช่เรื่องที่จะดูเบาได้ มู่ชางอิงอยากจะดึงจวนโหเข้าพวก ให้พวกฝ่ายอัครเสนาบดีเกิดความแคลงใจในจวนโห เขาและบิดาจะไม่มีทางให้สกุลมู่ได้สมใจ การตอบโต้ของฟู่เยี่ยนหลิน คือเขารับอนุคนใหม่เข้าบ้าน3 วันให้หลัง เขาไม่เชื่อหรอกว่าฝ่าบาทจะทรงก้าวก่ายเรื่องรับอนุด้วย แน่นอนว่าเขารับหลินรั่วโยวเข้ามา โดยก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้บอกกล่าวมู่ฮ่วนชิงที่เป็นภรรยาเอก แต่มู่ฮ่วนชิงไม่ได้ประหลาดใจสักนิดเดียว นางตระหนักเอาไว้แล้วในใจ ถ้าหากนางไม่ได้อยู่ในตำแหน่งภรรยาเอก ฟู่เยี่ยนหลินเดิมตั้งใจจะแต่งหลินรั่วโยวเป็นภรรยาอยู่แล้ว และนางก็รู้ดีว่าทุกคนทั้งบนล่างในจวนโห กำลังชมละครของนาง ด้วยเหตุนี้แม่สามีจึงเรียกนางไปโดยเฉพาะ เกลี้ยกล่อมนางว่าบุรุษมีสามภรรยาสี่อนุ เป็นเรื่องธรรมดา ผิวเผินนั้นคือปลอบโยนนาง แต่ความจริงคือเตือนนางว่าอย่าเอะอะ จนเรื่องไปถึงฝ่าบาท มิฉะนั้นทุกคนจะต้องเดือดร้อน ฟู่หลงบุตรสาวคนโตที่อยู่ข้างๆ ได้โอกาสก็มาปรามนางกับเขาด้วย บอกนางว่าอย่าได้หึงหวง ระวังจะทำผิดกฎเจ็ดออก ปลอกฎหมายการหย่าของจีนในสมัยโบราณ เรียกว่าเจ็ดออกสามไม่ไป คือเหตุแห่งการหย่าเจ็ดข้อ ได้แก่ไม่กตัญญูต่อบิดามารดาสามี ไม่มีทายาท คบชู้สู่ชาย ริษยาหึงหวง เป็นโรคร้าย ปากมากช่างนินทา ลักขโมย โดยหากมีเหตุหนึ่งข้อก็สามารถหย่าได้ แต่ถ้าภรรยาตรงตามข้อใดข้อหนึ่ง ในเหตุที่ไม่อาจหย่าสามข้อ ได้แก่ไม่มีบ้านเดิมให้กับ ไว้ทุกข์บิดามารดาสามีครบ3 ปี หรือแต่งงานกันตั้งแต่สามียังยากจน จนภายหลังร่ำรวยขึ้นมา สามีจะไม่สามารถหย่าภรรยาได้ มู่ฮวนชิงไม่เพียงไม่โกรธ แต่ยังรับคำอย่างนอบน้อม ขณะเดียวกันก็ช่วยเสริม ท่านแม่และท่านพี่กล่าวได้ถูกต้อง เหมือนอย่างท่านพ่อของข้า เรือนหลังนั้นรับอนุมาถึง5 คนแน่ ท่านพ่อสามีก็ยังมีอนุ4 คน ไม่เพียงแค่นั้น ได้ยินว่าเหล่าขุนนางที่บรรดาศักดิ์เทียบเท่าท่านโหของพวกเรา อย่างน้อยๆก็มีอนุ 4-5 คน คอยปรนนิบัติ เรือนหลังของเจิ้นหยวนโหของเราก็อย่าได้น้อยหน้าผู้อื่น ท่านโหสง่างามโดดเด่น อนาคตยาวไกลสุดประมาณ ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องรับอนุ6 คน จึงจะไม่เป็นการเอาเปรียบท่านโห นางบอกอย่างห่วงใยและจริงใจ ขณะเดียวกันก็ยังเสนอตัวว่า ถ้าหากต้องการนางจะไปสืบข่าว แล้วคัดบรรดาสตรีสูงศักดิ์ที่คุณสมบัติไม่เลวมาให้แม่สามีและน้องสามีตรวจดูแล้วมาปรึกษากัน นางบอกอย่างกระตือรือร้น แต่กลับทำให้แม่สามีและน้องสามีทั้งสองคนพูดอะไรไม่ออก พอนางจากไปแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าแห่งจวนโหก็หันไปมองบุตรสาว เจ้าว่าที่นางพูดเมื่อครู่นี้จริงหรือเท็จ ฟู่หลงเบะปาก เค้นเสียงหึบอก ฮึ ย่อมเป็นเท็จอยู่แล้วเจ้าค่ะ ข้าไม่เชื่อหรอกว่านางจะใจกว้างถึงขั้นที่จะหาคนมากมายมาเติมเต็มห้องพี่ใหญ่ได้ขนาดนั้น ฮูหยินผู้เฒ่าพยักหน้าเห็นด้วย ธิดาสกุลมู่คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เพิ่งจะแต่งงานหมาดๆ สามีก็รับอนุเข้าบ้าน นางยังนิ่งเฉยได้ขนาดนี้ทำให้มองพิรุธไม่ออกเลย แล้วยังคิดจะเป็นฝ่ายช่วยหาอนุเพิ่มให้สามีอีก แต่ตระกูลที่นางเอ่ยถึงพวกนั้นมีผลประโยชน์ต่อจวนโหของเราจริงๆแหละ คิดดูแล้วก็ค่อนข้างมีเหตุผล ข้ายังรู้สึกซาบซึ้งใจยิ่งนัก ฟู่หลงเบิกตาโตด้วยความประหลาดใจ ท่านแม่ ท่านคงไม่ได้คิดจะหาอนุเพิ่มมาให้พี่ใหญ่จริงๆหรอกใช่หรือไม่เจ้าคะ ฮูหยินผู้เฒ่ากรอกตาใส่บุตรสาว เจ้าโง่หรือไร พี่ใหญ่ของเจ้าเพิ่งจะแต่งงานได้ไม่ถึง10 วัน ก็รับรั่วเยาเข้าบ้าน พวกเรายังต้องช่วยป้องกัน ไม่ให้จิ้งจอกเฒ่าแซ่มู่กราบทูลฝ่าบาทเรื่องพี่ใหญ่ของเจ้า แล้วจะหาอนุมาเพิ่มอีกได้อย่างไร อีกอย่างด้วยนิสัยอย่างพี่ใหญ่ของเจ้า มีหรือจะยอม พอพูดถึงคนแซ่มู่ ฟู่หลงก็แค่นเสียงหึเย็นชา ฮะ ถ้าหากไม่ใช่เพราะสกุลมู่วางอุบาย ใช้พระราชโองการบีบให้พี่ใหญ่แต่งงานกับหญิงคนนั้น พี่รั่วเยาก็คงไม่ต้องเป็นอนุหรอก ฟู่หลงยืนอยู่ฝั่งหลินรั่วเยาญาติผู้พี่ ยิ่งรู้สึกผิดแทนพี่ใหญ่ หญิงคนนั้นช่างแตกต่างกับพี่รั่วเยาเหลือเกิน พอคิดถึงว่าพี่รั่วเยาได้รับความไม่เป็นธรรม นางก็ปวดใจ จึงย่อมเอาบัญชีนี้ไปคิดกับมู่ฮ่วนชิง ฮูหยินผู้เฒ่าส่ายหน้า แต่งก็แต่งแล้ว พระราชโองการของฝ่าบาทจะฝ่าฝืนมิได้ ได้แต่ทำให้รั่วเยาต้องลำบากใจ แม้จะเป็นอนุ แต่มีค่าอยู่ทั้งคน จะไม่มีทางปล่อยให้นางต้องเสียเปรียบแน่ ว่ากันตามตรง ฐานะก็เป็นเพียงสิ่งที่คนภายนอกมอง พอปิดประตูแล้วก็ยังใช้ชีวิตได้เหมือนสามีภรรยา ข้าและพี่ใหญ่ของเจ้าจะคอยปกป้องนางเอง ฟู่หลงหัวเราะแล้วบอก ข้าก็ปลอบพี่รั่วเยาแบบนี้แหละ เป็นอนุแล้วอย่างไรล่ะ ต้องดูว่าคนที่พี่ใหญ่ชอบน่ะคือใคร ขอเพียงให้กำเนิดบุตรชาย ทายาทในภายภาคหน้าก็ยังตกอยู่ในมือนางมิใช่หรือ หญิงแซ่มู่ผู้นั้นอย่าได้ฝันเลยฮูหยินผู้เฒ่าและธิดาคุยกันหัวเราะกันสองคนในห้อง โดยไม่รู้เลยสักนิดว่าเงาร่างที่อยู่นอกหน้าต่างได้จากไปเงียบๆ มู่ฮ่วนชิงได้ยินคำพูดเหล่านั้นทุกคำไม่มีตกหล่น นางส่ายหน้า เรือนหลังแต่ละที่ต่างกันเพียงเล็กน้อยจริงๆ ทั้งแก่งแย่งชิงดี ขี้ระแวงสงสัย สู้กันไปสู้กันมาอยู่อย่างนั้น นางใช้วิชาตัวเบาจากไปเงียบๆ ร่อนลงพื้นอย่างไร้ซุ้มเสียง ตรงที่สาวใช้รออยู่ แซงทำเป็นเพิ่งเข้าห้องน้ำเสร็จ แล้วเดินออกมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ใช้ชีวิตอยู่ในเรือนของตนเองต่อไป หลังจากที่เจิ้นหยวนโหรับหลินอีเหนียงเข้ามาแล้ว2 เดือนกว่านี้ก็ขลุกอยู่แต่ในห้องของนาง ไม่เคยย่างกรายเข้าเรือนของมู่ฮ่วนชิงเลย นานวันเข้าก็เริ่มมีพวกชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านซุบซิบนินทาเรื่องหลินอีเหนียงข้างหูมู่ฮ่วนชิง และจงใจยุแยงตะแคงรั่วด้วยการบอกว่าท่านโหรักอนุทอดทิ้งภรรยา น้องสาวไม่ช่วยพี่สะใภ้ก็แล้วไป แต่ยังจะช่วยอนุให้ครอบครองความรักจากท่านโหไม่ปล่อย คนที่บอกเรื่องพวกนี้กับมู่ฮ่วนชิง ก็คือฝูรุ่ย ซึ่งเป็นลูกอนุเรือนที่สามของท่านโหผู้เฒ่า ซึ่งยังไม่ออกเรือน และสะใภ้ของเรือนที่สาม พวกนางสองคนเลยถือโอกาสเข้าใกล้มู่ฮ่วนชิง ทำทีเป็นสนิทสนม นอกจากจะมาสืบเรื่องส่วนตัวแล้ว ในน้ำเสียงก็มักจะมีความขัดแย้งกันเองอยู่เสมอ การแข่งแย่งชิงดี ท่ามกลางอีเหนียงสองสามเรือนของท่านโหผู้เฒ่า และสะใภ้เรือนสามที่ไม่ถูกกับสะใภ้เรือนสี่มายาวนาน มู่ฮ่วนชิงเตรียมการไว้ในใจแล้ว คำพูดของพวกนางทั้งสอง ฟังแล้วเหมือนจะยืนอยู่ฝั่งนาง แต่ความจริงนั้นคิดจะยืมมือนางมากำราบบุตรชายและบุตรสาวของเรือนใหญ่ แต่นี่เป็นเรื่องระหว่างนางและท่านโห ผู้อื่นจะมายุ่งเกี่ยวอะไรด้วยเล่า มู่ฮ่วนชิงหัวเราะบอก ร่างกายข้าไม่แข็งแรง ได้หลินอีเหนียงมาช่วยปรนนิบัติท่านโห ข้าดีใจแทบไม่ทันแน่ จะพูดแบบนี้ไม่ได้นะ พี่สะใภ้ต่างหาก พี่เป็นฮูหยินของจวนโห หลินอีเหนียงคิดว่าตัวเองเป็นต้นหอมรากใดหรือ นางไม่ใช่ต้นหอม แต่เป็นดอกโบตันที่งดงามและอ่อนโยนต่างหาก นางช่างเป็นสตรีที่งดงามยิ่งนัก ฝูรุ่ยฟังแล้วก็จุกอก ก่อนจะรีบย้ำอย่างไม่ยอมถอดใจ แต่ท่านโหก็ไม่ควรหมางเมินเจ้าแบบนี้นะ มู่ฮวนชิงตอบด้วยความแปลกใจ เอ๋ เขาไม่ได้หมางเมินข้านะ ก็เขาไม่ได้มาเรือนเจ้าเลยนี่ ข้าก็ไม่ได้ไปเรือนเขาเหมือนกันนี่ ข้าหมายความว่าพวกเจ้ายังไม่ได้ ไม่ได้อะไรหรือ นางเบิกตาด้วยความฉงน เจ้าไม่ถือสาจริงๆหรือ ถือสาอะไร คำบางคำทุกคนต่างรู้ดีแก่ใจ ไม่จำเป็นต้องพูดให้ชัด เป็นต้นว่านางและท่านโหสองคนแต่งงานกันมาได้เดือนหนึ่งแล้ว แต่กลับยังไม่ได้ร่วมห้อง ท่านโหย่อมไม่มีทางเข้าห้องนางอยู่แล้ว แต่มู่ฮวนชิงจงใจแสร้งทำเป็นโง่ ไม่โมโห และไม่เปิดเผยออกมา ทำตัวสงบเสงี่ยมอยู่ในเรือนของตนเองต่อไป แค่นางไม่ไปเอออกับน้ำคำของผู้อื่น ผู้อื่นก็มิอาจจะใส่สีตีไข่ให้เกิดความบาดหมางได้อีก ข่าวลือเกี่ยวกับมู่ฮวนชิงจึงเปลี่ยนไป มีคนบอกว่านางเป็นคนที่กลัวมีเรื่อง ขี้ขลาดตาขาว แต่ใครบางคนกลับบอกว่านางแผนสูงต่างหากเล่า กำลังเอาใจท่านโห นางไหวพริบดี และรู้จักวางตัวถึงเพียงนี้ จิตใจคนทำด้วยเนื้อ นานวันเข้า ช้าเร็วท่านโหก็ต้องใจอ่อน มู่ฮวนชิงได้ยินข่าวลือพวกนั้นแล้วก็แค่ยิ้ม นางพยายามเต็มที่ที่จะไม่ตกเข้าสู่ธรรมเนียมคร่ำครึของการชิงดีชิงเด่นในเรือนหลัง แต่นางไม่รู้เลยว่าเรื่องบางเรื่องและคนบางคนไม่ใช่สิ่งที่นางอยากจะหลีกหนีแล้วจะหนีพ้นได้ วันนี้หลังจากที่ฟู่เยี่ยนหลินประชุมราชการเสร็จแล้วก็ถูกฝ่าบาทเรียกตัวเข้าไปในห้องทรงพระอักษร ผ่านไปครึ่งชั่วยามเขาก็ออกมาจากห้องนั้นด้วยสีหน้าทะมึงทึง พอออกจากประตูวังเขาก็รีบเคี่ยนม้าออกจากประตูเมืองตรงไปฝึกทหารที่ค่ายหมาป่าดำที่ว่าไปฝึกทหารนั้นแต่กลับให้พวกทหารเข้าไปในเขตภูเขาตากแดดแรงจนล้มคว่ำกันไปทั้งคนทั้งม้าต่างหาก คนสนิทของใต้เท้าผู้บัญชาการและเหล่ารองผู้บัญชาการต่างพากันร้องโอดโอยในใจ คาดเดากันว่าจะต้องมีใครยั่วโทสะใต้เท้าเป็นแม่นมั่น พอใต้เท้าอารมณ์ไม่ดีก็มาลงเอากับลูกน้องอย่างพวกเขา ฟู่เยี่ยนหลินก็ฝึกกลางแจ้งไปพร้อมกับทุกคน คนที่ตามฝีเท้าเขาไม่ทันก็จะถูกเตะลงแม่น้ำให้ไปฝึกต่อ คนที่ตามมาทันมื้อค่ำวันนี้ก็จะเพิ่มกับข้าวให้ มีทั้งรางวัล มีทั้งบทลงโทษ ทุกคนจึงสู้ตาย จนเมื่อตะวันลับฟ้าทางทิศตะวันตก ฟู่เยี่ยนหลินจึงได้ปล่อยทุกคนกลับค่ายทหาร ส่วนตัวเขาก็ขี่ม้ากลับจวนโห เขาโยนบังเหียนให้เด็กรับใช้ที่ดูแลคอกม้า แล้วก้าวยาวๆเข้าห้องอาบน้ำ ถอดเสื้อผ้า เอาน้ำเย็นราดศีรษะ เมื่อกินอาหารเย็นแล้วก็สั่งให้คนไปเอาสุราร้อนแรงที่โรงเก็บสุรามาหนึ่งถัง ก่อนจะกรอกลงท้องจอกแล้วจอกเล่า เขามีสีหน้าบึ้งตึง ทำเอาคนรับใช้ต่างตกใจจนเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าเสนอหน้า จะไม่ให้เขาโมโหได้อย่างไร วันนี้พอเข้าวังก็รู้จากสายสืบแล้วว่าก่อนหน้าที่เขาจะมาใต้เท้ามู่ได้เข้าเฝ้าฝ่าบาท ไม่นานหลังจากนั้นฝ่าบาทก็ให้คนไปตามเขามาที่ห้องทรงพระอักษร แม้ฝ่าบาทจะยังไม่กริ้ว แต่กลับทรงตักเตือนอย่างเย็นชา ตรัสว่าหากงานกองทัพยุ่งเกินไป ไม่พอใจที่วันพักผ่อนไม่พอ ก็จะให้เขามีวันพักผ่อนเยอะกว่านี้ จะได้มีเวลาไปปลูกต้นรักกับภรรยาที่เพิ่งแต่งให้ดีๆ หาไม่แล้วตำแหน่งผู้บัญชาการทหารนี้ก็จะมอบให้ผู้อื่นขึ้นมานั่งแทน ตอนนั้นเขาก็รู้แล้วว่าจิ้งจอกเฒ่ามู่ชางอิงยัดเยียดบุตรสาวให้เขายังไม่พอ ยังจะมายุ่มย่ามเรื่องในห้องนอนของเขาด้วย และนี่คือการเตือนเขาโดยอาศัยฝ่าบาท ต่อให้เขาจะรักใคร่โปรดปรานอนุ แต่ฮูหยินของจวนโหก็มีเพียงคนเดียว ซึ่งก็คือธิดาสกุลมู่ ไม่ว่าเขาจะรับอีเหนียงเพิ่มมากี่มากน้อย เขาก็ต้องร่วมห้องกับธิดาสกุลมู่ ฟู่เยี่ยนหลินยิ้มหยัน ก็แค่ร่วมห้องเท่านั้น เขากรอกสุราจอกสุดท้ายเข้าปาก แล้วเขวี้ยงจอกสุราทิ้ง ลุกขึ้นยืนก้าวยาวๆไปทางเรือนของมู่ฮ่วนชิง เวลานี้มู่ฮ่วนชิงขึ้นเตียงนอนหลับปุ๋ยไปแล้ว จนกระทั่งมีใครบางคนมาถีบประตูห้อง นางจึงลุกขึ้นนั่งอย่างระแวดระวัง ใคร นางลอบโคจรกำลังภายใน เตรียมพร้อมจู่โจม นอกจากข้าแล้วยังจะมีใครเข้าห้องเจ้าอีก เสียงเย็นชาดังขึ้นท่ามกลางความมืดทำเอานางผงะท่านโหหรือนางใจเต้นกลางดึกแบบนี้ทำไมเขาไม่หลับไม่นอนอยู่ๆถ่อมาถึงที่นี่ได้ฟู่เยี่ยนหลินคำทางในความมืดมาตลอดทางแม้แต่โคมไฟก็ไม่ได้หิ้วมาพอเจอคนรับใช้ก็ไล่ให้ไสหัวไปจึงไม่มีใครมารายงานนางเขาปิดประตูถอดเสื้อผ้าพลางเดินมาหานางกลิ่นอายแข็งแกร่งของเขาแผ่ปกคลุมเข้ามาเขาขึ้นเตียงแล้วทาบทับนางไว้ทันที ท่านจะทำอะไรมู่ฮวนชิงยื่นมือปัดป้องโดยสัญชาตญาณแต่กลับคำถูกแผ่นอกเปลือยของชายหนุ่ม ข้าขึ้นเตียงเจ้ากลางดึกเจ้าคิดว่าข้าจะทำอะไรล่ะ ลมหายใจของเขาประชิดเข้ามาใกล้เป่ารดดวงหน้าของนางและมือข้างหนึ่งของเขาก็กอบกุมความเต็มตึงด้านซ้ายของนางพร้อมกับบีบขย้ำอย่างหยาบคายการกระตุ้นเช่นนี้ทำให้นางสะท้านไปทั้งตัวเข้าใจเจตนาของเขาทันทีเขาต้องการนางคืนนี้หรือ เรื่องเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเกินไปนางไม่ได้เตรียมใจไว้เลยสักนิดตั้งแต่แต่งเข้าจวนโหมาจนบัดนี้เป็นครั้งแรกที่นางวุ่นวายใจถึงอย่างไรนี่ก็เป็นครั้งแรกนางไม่อาจสงบนิ่งอย่างในยามปกติได้ไม่นานนักกลิ่นสุราจากกายฟู่เยี่ยนหลินก็ทำให้นางได้สติ ฟู่เยี่ยนหลินท่านเข้าห้องผิดหรือไม่ท่านรู้หรือไม่ว่าข้าคือใครสองมือของนางต่อต้านและยังดิ้นรนขัดขืนด้วยหวังว่าเขาจะเมาแล้วเข้าห้องผิดจริงๆในที่สุดสตรีผู้นี้ก็รู้จักประหม่าแล้วตั้งแต่ที่นางเข้าจวนโหมาก็จะมีคนมารายงานทุกการกระทำของนางให้เขาฟังตลอดแม้เขาจะเย็นชาใส่นางนางก็ยังสงบนิ่งเหมือนปกติแม้ตอนที่เผชิญหน้ากับเขานางก็ไม่ตกใจและไม่หวั่นกลัวจนกระทั่งบัดนี้ เขาฉีกยิ้มเหยาะหยันในใจอัดอั้นด้วยโทสะมานานอย่างน้อยเขาก็ยังรู้สึกพอใจขึ้นมาบ้างเพราะความตระหนกของนาง ฮูหยินเจ้ากำลังตำหนิสามีที่ขลุกอยู่แต่ในห้องของอนุอย่างนั้นหรือจึงได้ถามสามีว่าเข้าห้องผิดหรือไม่ฟังแล้วเหมือนจะหึงหวงไม่เบาเลยนะนี่ หึงหวงกับผีนะสินางไม่ได้หึงสักหน่อยและยังหวังเป็นอย่างยิ่งด้วยว่าเขาจะเข้าห้องผิดน่าเสียดายที่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนางยังนึกว่าตั้งแต่ตอนนั้นชายผู้นี้จะไม่ใยดีนางอย่างน้อยๆ 2-3 ปีใครจะไปรู้ว่าผ่านไปไม่นานเขาจะเกิดเปลี่ยนใจ จะให้หรือไม่ให้ดี นางยังลังเลอยู่ แต่เวลานี้ไม่มีโอกาสให้นางได้ต่อต้าน เนื่องจากเขาลงมือว่องไวมาก ครู่เดียวก็ถอดเสื้อผ้านางออกจนหมด ผิวเนื้อของพวกเขาแนบชิดกัน สัมผัสร้อนลวกทำให้นางลุกไหม้ไปทั้งตัวทันที เอาเถอะ ทำก็ทำ นางคิด ถึงอย่างไรพวกเขาสองคนก็เป็นสามีภรรยากัน นับจากนี้ทั้งชีวิตก็ผูกมัดไว้ด้วยกันแล้ว ในเมื่อเขาเต็มใจ นางก็ไม่จำเป็นต้องแง่งอน อีกอย่างนางเป็นฮูหยินของจวนโห เป็นภรรยาของเขาย่อมมีหน้าที่ร่วมเตียงกับเขาอยู่แล้ว เมื่อคิดเสร็จแล้ว นางก็หลับตา พยายามผ่อนคลายร่างกายตัวเองให้ได้มากที่สุด ฟู่เยี่ยนหลินใจดำนัก เขาแค่รับพระบัญชาจากฝ่าบาท จึงรีบทำหน้าที่ให้เสร็จโดยเร็ว จะได้ไปรายงานฝ่าบาทได้ ดังนั้นจึงไม่มีการจูบ ไม่มีการเล้าโลม และยิ่งไม่ต้องพูดถึงการปฏิบัติแบบรักหยกถนอมบุปผา โชคดีที่มู่ฮ่วนชิงเป็นคนฝึกยุทธ ร่างกายแข็งแรงกว่าสตรีที่อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนทั่วๆไป นางสามารถทานรับการทรมานนั้นไหว แต่ขั้นตอนนั้นนางรู้สึกไม่สบายตัวเอามากๆ จึงต้องอดกลั้นอย่างสุดชีวิตหลายครา ถึงทนให้ไม่เอาเท้าถีบฟู่เยี่ยนหลินตกเตียง ใช้เวลาแค่ประมาณหนึ่งเค่อเขาก็เสร็จธุระอย่างรวดเร็ว ไม่ได้อยู่ค้างคืน และไม่พูดอะไรสักประโยค ไม่แม้กระทั่งมองนาง เขาสวมเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว ก็สาวเท้ายาวๆจากไป มู่ฮ่วนชิงนอนอยู่บนเตียง ปรับความรู้สึกตนเองให้เป็นปกติ แล้วนางก็มองหลังคาเตียง ในใจรู้สึกว่างโหวง นางฝืนกั้นความไม่สบายตรงหว่างขา เรียกสาวใช้ยกน้ำเข้ามา แล้วก็ให้ออกไป ไม่ให้สาวใช้ปรนนิบัติ นางชำระล้างตัวเองจนสะอาด แล้วเอาผ้าปูที่นอนที่เปื้อนเลือดพรหมจารี เก็บใส่หีบ ให้สาวใช้ยกน้ำไปเท แล้วนางก็ดับไฟล้มตัวลงนอน สรุปแล้วก็ไม่มีอะไรแตกต่าง นางใช้ชีวิตแบบเดิม พักผ่อนหนึ่งคืน พรุ่งนี้ก็กลับมาสดใสอย่างที่เคย วันถัดมา คนในจวนโหต่างรู้เรื่องนี้ ทุกคนต่างนึกว่าท่านโหใจอ่อนกับฮูหยินแล้ว เพราะถึงอย่างไรนางก็เป็นภรรยาเอก มู่ฮ่วนชิงก็นึกเช่นนั้น แต่สุดท้ายนางก็พบว่าตนเองคิดผิด ฟู่เยี่ยนหลินยังคงเย็นชาใส่นาง เขานอนค้างที่เรือนหลินอีเหนียงทุกคืน และไม่ได้ย่างกรายมาที่เรือนของนางอีก มู่ฮ่วนชิงแอบสืบข่าว สุดท้ายก็ได้รู้ว่าวันนั้นฟู่เยี่ยนหลินไม่ได้ยินยอมพร้อมใจ ทว่าถูกบังคับจึงไม่มีทางเลือก อีกทั้งก่อนที่เขาเข้าห้องนางก็ยังอาศัยสุราย้อมใจ ให้ตัวเองเมามายจนไม่ได้สติ แล้วจึงยอมแตะต้องนาง มู่ฮ่วนชิงโมโหนัก นางกำหมัดแน่น ไม่ได้ระเบิดอารมณ์ต่อหน้าคนรับใช้ ทว่าสั่งให้พวกเขาออกไป แล้วขังตัวเองอยู่ในห้อง ไม่ยอมพบเจอใครทั้งนั้น คืนนั้นตอนที่ทุกคนนอนหลับ นางออกไปข้างนอกเงียบๆ พร้อมถือสุราไปด้วย ใช้วิชาตัวเบาขึ้นไปบนหลังคาหอสมุด ดื่มสุราเพียงลำพังกับแสงจันทร์ นางโกรธมาก แต่จำต้องข่มกั้น เพราะนางรู้ดีว่ามีคนคอยจับตาทุกคำพูดและการกระทำของนางอยู่ ถ้าหากนางบันดาลโทสะต่อหน้าผู้คน ก็จะเป็นการดึงดูดความสนใจของคนที่คิดร้ายแน่ พร้อมกันนี้ยังเกิดข่าวลือที่ทั้งเป็นจริงและเท็จ อีกทั้งนางได้ไปสืบด้วยตนเองแล้ว และไม่ต้องการให้คนอื่นสงสัยว่านางรู้เรื่องภายนอกได้อย่างไร ดังนั้นนางจึงได้แต่ยอมข่มใจ รอให้ทุกคนหลับ แล้วจึงออกมาดื่มสุราบนหลังคาเพียงลำพัง ไอ้พวกบุรุษสารเลว นางด่าเหมารวมเจิ้นหยวนโห ใต้เท้ามู่และฮ่องเต้ หากรู้แต่แรกว่าจะเป็นเช่นนี้ ตอนที่อยู่ทางเหนือ นางน่าจะหาชายหนุ่มแต่งงานไปเลย อย่างน้อยก็ไม่ต้องกลับมาอยู่เมืองหลวง แล้วต้องทนคับแค้นใจเช่นนี้ นางด่าตัวเองด้วยว่าเหตุใดจึงปล่อยให้เขาขึ้นเตียงของตน ถ้าหากนางระวังตัวมากกว่านี้สักหน่อย คิดรอบคอบกว่านี้อีกนิด ก็จะต้องรู้สึกถึงความผิดสังเกตของอีกฝ่าย แล้วก็จะไม่ต้องโดนรังแก แต่พูดอะไรไม่ได้เช่นนี้ นี่มันเรื่องอะไรกันเล่า แต่งงานเพราะรับราชโองการก็แล้ว แล้วยังต้องรับพระบัญชาให้ร่วมห้องอีก ตอนนี้นางชิงชังอยู่สองคน หนึ่งคือฮ่องเต้ คนที่จับคู่ให้ส่งเดช สองคือเจิ้นหยวนโหฟู่เยี่ยนหลิน ในที่สุดนางก็ถูกกระตุ้นให้เกิดความเจ็บแค้น ความเจ็บแค้นนี้กำลังกัดแทะหัวใจนางช้าๆ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ